ครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มีลูกค้านะครับผมนำแบงค์500มาขายให้นะครับวันนี้ก็จะเป็นแบงค์500แบบที่ระลึกนะครับ500แบบปกผ้าไหมนะครับได้มาประมาณ3ชุดนะครับเป็นอุปกรณ์ครบคู่มือครบนะครับผมพร้อมกล่องนะครับผม อ่ะเดี๋ยวนี่ครับเดี๋ยวรวบรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยอันนี้คือกล่อง500ปกผ้าไหมนะครับอันนี้คือผมเอาออกมาจากกล่องแล้วนะครับนี่ครับปกผ้าไหมก็จะมี ด้านหน้าเนี่ยเป็นตากาญจนาภิเษกนะครับก็คือ ตาช้างคู่แบบนี้เลยนะครับนี่ครับปกอันแรกเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะครับ อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับแดงผ้าไหมแบบนี้เลยนะครับด้านหน้าเนี่ยจะมี กาญจนาภิเษกแบบนี้เลยนะครับทั้งสามนะครับอันที่สามเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงนะครับผม เดี๋ยวอันนี้จะเปิดทีละหน้าทีละชุดให้ชมนะครับว่า เหมือนกันยังไงนะครับผม ไปดูกันเลยครับ อันนี้คือทั้งหมด3ชุด3สีนะครับนี่ครับ นี่นะครับผม แบบนี้นะครับผมที่บ้านใครมีบ้างนะครับผม แบบนี้แบบที่ระลึกนะครับราคาตอนนี้ก็เกินหน้าธนบัตรไม่กี่บาทนะครับผม นี่ครับอันนี้จะมีซองสีขาวกาญจนานะครับแล้วก็เปิดออกมาก็จะเป็นแบงค์นะครับ นี่ครับ แบบนี้เนี่ยถ้าเป็นธนบัตรตัวอย่างนะครับมีตัวหนังสือตัวอย่างสีแดงเนี่ยถึงจะมีราคานะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาแบบนี้เนี่ยพร้อมปกและอุปกรณ์ครบเนี่ยก็ไม่กี่บาทนะครับ พันต้นๆนะครับอย่างผมแบ่งปันให้ลูกค้าเนี่ยก็อยู่ที่ 1,200 1,300 ต่อชุดนะครับอุปกรณ์ครบนะครับนี่ครับเป็นซองขาวเป็นคู่มืออยู่ด้านในนะครับเปิดออกมาก็จะมีซองแบบนี้บางท่านเก็บเนี่ยอาจจะไม่มีคู่มือแล้วนะครับกล่องก็อาจจะไม่มีแล้วนะบางท่านก็ทำหายก็มีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูคู่มือข้างในกันเลยนะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับผมนี่ครับ จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับผมนี่ครับ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมนะครับ นี่ครับรายละเอียดต่างๆเลยนะครับผม ของแบงค์500ปกผ้าไหมรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ จะบอกรายละเอียดหมดทุกอย่างเลยนะครับผม นี่ครับท่านใดมีแบบนี้ก็เม้นมาได้นะครับมีเยอะๆผมก็รับซื้อนะ ครับ นี่ครับด้านใน หลากหลาย อย่างเลยนะครับผมนี่ครับ ธนบัตรกว้างเท่าไหร่นะครับผมจำนวนพิมพ์นะครับกี่ฉบับนะครับกำหนดออกใช้วันที่เท่าไหร่นะครับผมโดยธนาคารแห่งไหนนะครับผมนี่ครับพิมพ์ที่โรงพิมพ์อะไรนะครับ นี่ครับผมอันนี้คือคู่มือนะครับแบบนี้เนี่ยถ้าคู่มือครบเนี่ย นี่นะครับปกติจะคู่มือครบนะบางท่านเนี่ยผมไปซื้อกับลูกค้านะคู่มือไม่มี ถ้าขาดอุปกรณ์ไปเนี่ยสักอย่างเช่นกล่องเช่นคู่มือเนี่ยอันนี้ก็ราคาแบบเกินไม่กี่บาทเลยนะครับผม แต่ถ้ามีครบเนี่ยก็พอได้ราคาขึ้นมาหน่อยนะครับผม ต่อไปอีก2ชุดนะครับอีก2ชุดก็เหมือนกันนะครับอีก2ชุดก็เหมือนกันเลย เปิดออกมานะครับ มีคู่มือแต่ใบนี้เนี่ยคู่มือไม่ได้ใส่ซองไว้นะครับ สงสัยลูกค้าออกมาดูนะครับ เลยไม่ได้ใส่ซองไว้นะ เลข9หน้าทุกใบเลยนะครับ นี่ครับผม สวยงามครับ500ปกผ้าไหมนะครับ แล้วก็เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าเขาทำออกมาเนี่ยปกคนละสี นะครับ นี่ครับนี่ก็เลขพอสวยนะครับ94466นะครับ นี่ครับผม ท่านใดมีเยอะๆก็นำมาขายได้นะครับผมแบบนี้ผมก็รับซื้อจำนวนเยอะไม่อั้นนะ มีเป็นร้อยฉบับ ผมก็รับซื้อทั้งหมดนะครับ รับเหมามาทั้งหมดเลยนะครับ แบบนี้ราคาก็ไม่กี่บาทนะครับ แต่ถ้าจะมีราคาเนี่ยก็ต้องเป็นพวกธนบัตรตัวอย่างนะครับ มีคำว่าตัวอย่างอยู่ที่ธนบัตรนะครับ อันนี้ก็จะได้แบบ หลักพันนะครับ นี่ครับผมท่านใดชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะครับผม ฝากกดติดตามให้น้องหน่อยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ